สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะตอนนี้เราอยู่หลังบ้าน นี่นะคะเรามาซักผ้านะคะ ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไหมคะวันนี้เราอยู่หลังบ้าน ป้าดาพี่แอน ชิดนะคะ สวัสดีค่ะดูนะคะป้าดาตื่นมาก็ มาดูปลานะคะหลังบ้าน ทุ่ง นี่นะคะนี่น้ำไหลตรงนี้นะพี่ น้ำไหลเข้าสระ นี่นะ เตรียมอุดรูนะพายุจะมาอีกแล้วนะ นี่ค่ะ เป็นยังไงน้ำมีเยอะไหม เหรอ น้ำน้อยน้ำไม่ไหล นี่นะ พายุจะเข้าอีกแล้วนะคะวันนี้ดู เช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะสีเมฆ โอ้โหมีแต่ฝนทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะไป นี่ก็ปีนะยาวยิดเลยนะคะปี เพราะปีกล้วย ยาวยิดเลย ไปนี่นะคะ เมื่อกี้นี้เราก็ได้เก็บผักบุ้งนะผักบุ้งอันนี้ที่เรา อามา ปลูกเองนะคะอยู่หลังบ้านเนาะตอนสมัยที่ทำก๋วยเตี๋ยวดุๆนะ ป้าที่บ้านเดินผ่านตรงนี้ ป้าที่บ้านก็เลยได้เอามาฝังดินไว้นะคะมันก็ขึ้นมา โอ้ผักกระเฉดที่ป้าดาปลูกไว้ก็ เริ่มโตแล้วนะคะพี่เนาะ นี่นะ นี่นะเราปลูกไว้ แล้วก็เก็บกินได้นะคะพี่งามไหมคะ ว้านี่นะคะ ยอดขาวโบ๊ะเลยนะคะเราจะปัดผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้วก็นี่นะมันก็ขึ้นแถวนี้แหละเนี่ยแล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้นะตรงขอบสระน้อยนี่นะขอบสระรูปหัวใจเนาะ นี่นะ เราปลูกจิ้มไว้ตั้งแต่ หลังบ้านแต่ประดาอยู่นะ ก็ขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งอ่าอีกอีก ยอดดำๆนะผักบุ้งนานะเอาเอามาใส่รวมกันนะคะ ไป ต่อนะคะต่อจากเก็บผักบุ้งเราก็จะมาเก็บ ชะอมกันต่อนะ ชะอมหลังบ้านมีดอก โอ้เมื่อวานนี้ย่าเก็บเอาไปให้ป้าสวนผักแล้วนะคะ ชะอมเนาะ โอ้ ย่าไปเกี่ยวหญ้านะ ย่าไปเกี่ยวหญ้านะ เมื่อวานเราตัดเกลี้ยงเลยนะคะชะอม ไปไงเหลือรอด เราจะไปช่วยย่า แบกย่ามานะสิ ไปสิจ้ะเดิน เดินเดินเดิน โอ้ยนี่นะ ป่ายาง ฝนตกชุ่มนะ ย่าทำอะไรอยู่ทางโน้นเนาะ คุยโทรศัพท์แน่เลย ดูนะคะย่ายืนอยู่โน่นนะคะดูนะคะสิสวนยางข้างๆเขาเรียกอะไรนะสวนยาง ตาโกงเนาะอืม สวนยางตาโกง ยืนทำอะไร ทำไมต้องหอบย่า ย่าก็เดินได้ทำไมต้องหอบ
วันนี้มีแจ้งข่าวใหญ่
แจ้งข่าวใหญ่อะไรอีก อย่าบอกนะเก้าสิบเก้าอ่ะ อย่าบอกนะเก้าสิบเก้ารู้แล้ว ฮะ
ข่าวดีเก้าสิบเก้านางรำ
เออ ไลฟ์สดบอก เอฟ ซี ไปแล้ว
เก้าสิบเก้านางรำนะคะคือว่า มาตกมาเดือนนี้นะคะ คือเราไม่ได้ค่อยได้รำนะคะ แต่ตอนนี้งานใหญ่ตู้มมาเลย เก้าสิบเก้านางรำนะคะ เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านมารำด้วย แล้วก็โอ้ย มาแรง คึกคัก
รู้หรือเปล่าเราใส่ชุดอะไร
สีฟ้า ของเรา
นี่ค่ะ
เพราะว่าเอ็มมีชอบสีฟ้า เลยแจ้งสีฟ้าชอบ
เคี้ยวมีกี่อันจ้ะ อ้าวอ้าวเกี่ยวเกี่ยวเดี๋ยวจะแบกมาเอง
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ย้อมผมแล้วก็ ไลฟ์สดตอนย้อมผมแล้วก็
แล้วทำไมไม่ย้อมตั้งแต่เมื่อคืน
เล่นนี่แล้วก็ อาบน้ำ
หืม
นะ
ทำไมไม่ไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืนย้อม
เมื่อคืนมันดึก ขึ้นมาก็ดึกแล้ว
อ่ะนะเกี่ยวหญ้าให้บุญเหลือบุญรอดนะ
ย้อมก่อน
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หันหันกล้องให้หน่อยหันมาที่
ไปทางโน้นน่ะหน้านั้นน่ะ
นี่ไปทางนั้น เห็นหมดแล้ว
นะหมดแล้ว นี่หญ้าหญ้าอย่างนี้มันกินไหม
กินแต่มันต่ำมันเกี่ยวยาก
เหรอ
หญ้ามันหญ้าคมมันนี่มันเกี่ยวง่าย หญ้าหญ้าคมหญ้ามันเกี่ยวง่าย เอาเกี่ยวเอาไปเอาไปเอายอดเอายอดมัน เกี่ยวเอายอดยอดมันง่ายนะมัน มันยากอ่ะ สระเขาได้นะ
สระ น้ำท่วม
เออสระอยู่ในป่า เพราะว่ามีสระในป่าด้วย แต่ละหมู่บ้านนะเขาก็ประกาศมันจะออกใกล้จะออกพรรษาแล้วบ่เนี่ย
วันนี้เราไปเก็บดอกดินกันเถอะ
เออใช่ไปเก็บดอกดินเนาะ
จะกินขนมดอกดิน
เขาทำขนมดอกดินเนาะ
เมื่อวานถ้ามีใบตองหนูพาป้าดาไปแล้ว ไม่มีใบตองเมื่อวานนี้
ไม่ต้องแถวนี้ไม่มีเนาะมาฮับไปขอขอกับชาวบ้านเขาเนาะ โอ้ ไปขอนั่นไง
ขออะไร
บ้านคุณยูโรไง
อืมมันไกล เมื่อวานว่าจะเอาลูกนั่นแหละไปแต่ เขามาไง
เออเขามาเอาซะ
เขามาเอาเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไป
น้องชายเขาบอกว่าดิอันนี้ก็เยอะแยะนะ
ป้าที่บ้านไม่ได้เอาเคียวมานะคะตี
โกยโกยก็เยอะแยะ โกยกับมี่นั่นแหละเขาไม่ได้เอามาเราอะ
อืม
ไม่ได้เอามาให้เฮา ถ้าเรามี ถ้าเรามี รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้อยู่บ้านอินแปงเนาะแต่ว่ารถอันนี้เรามันไปไม่ถึงโอ้ยบาดมือเขาแล้ว
ไม่ได้ใส่ถุงมือใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ถุงมือก็เป็นแบบนี้แหละสิอ่ะไป
แค่นี้เหรอ
เออเอาอีกไหมเจ็บแล้วบาดมือแล้ว
ไม่ได้เอาเอาอุปกรณ์อะไรมาซากขยะ
โอ้มาไปสงสารมันมาถ่ายมันแต่ไม่มีอะไรให้มันกิน
เออ
สงสารมันแล้วก็บอกว่าให้มันเก็บหญ้าให้มันร้องมันร้องกินละ ลาก
แล้ววันนี้หมามันก็เห่า
มีอยู่มันแต่ว่าเราเราอยู่ไกลมันก็เลยไม่เห่าถ้าเราเข้าไปมันก็เห่า
ใครยอมให้ยอมเอง
น้องเองปลุกลูกสาวก็ไม่ตื่น มายังเพิ่งมายังยอมอยู่
กินผักบุ้ง
กินไหม
กินหมายความว่าไง
กินดำ
ของหนูได้ย้อมเห็นมันดูขาว
ดูตอนเย็นยังย้อมเพนเลยอยู่นะค่อยหายมาค่อยไปย้อมมาอีกเลยแหละ
เย็นเย็นย้อมยังไงวันนี้คนมาเยอะแยะ
เออนั่นแหละ
เป็นร้อยร้อยชีวิต
แล้วรอชีวิตแล้วก็งานอีก มันพูดไปมา
อ่ะย่าถือ ย่า
ไป
ไปสิงั้นค่อย ปึ๊บ
ตะกร้าเจ้าอีกนี่
กลับกลับกลับกล้องหน้ากลับกล้องหน้า
เดี๋ยว มากับกล้อง
อืม อืมใช้กล้องเป็นเลย
ไป <laughs>
เนี่ยโอ้วันนี้สีแดงคู่กับเขียว
สีแดง
เดี๋ยวนะเอาตะกร้าแป๊บนึง หนูซักผ้าหนูไปเก็บผักบุ้งหนูลืมมามาอยู่หลังบ้านป้าดาเก่า
เดี๋ยว
แต่วันนี้จะไปผัดผักบุ้งไฟแดงเหมือนเดิมเมื่อวานอร่อยมาก
อ๋อ
แดงมันมาตัดสีเขียวเนาะ มันก็จะกลายเป็น สีปราดไปเลย
ฟ้าอะไรนะของเรานะฟ้าเขียวหรือฟ้าฟ้า น้ำตาล
ไม่รู้
ไม่ได้ดูผ้าถุงเลยว่าผ้าถุง
มันมีแต่ฟ้าไม่เห็นมีผ้าถุง
บอก เราก็ได้มาหนึ่งตะกร้า มาแล้วบุญเหลือบุญรอด
มันรู้นะ
มันรู้มันรู้มันรู้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะกลับกล้องก่อนนะ
กับกล้องนี่แหละชีวิต ยูทูบ
ชีวิต YouTube อยู่ในกับกล้องตลอดนะคะ เอฟ ซี ไป เนี่ยว่าฝนพายุเข้าทำไมมันแดดจ้ะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นเหรอ
ช่วงเราจะลำนั่นแหละมันมาแล้ว
มันละมาบอก
ค่ะ บ้าค่อยว่าแล้วไอ้นี่มันไม่กิน
มันกินแต่เบอร์เบอร์ย่าขี้ไก่นะบอก
ขนม ขนม
ย่าอะไรนะที่เจ้าเอิญขี้ไก่เป็นหนูขี้ไก่
ขนม
มากินกินกินย่าอ่อนๆเลยลูก จัดบุฟเฟ่ให้แล้ว
แรง แรงเยอะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะถุงมือใครอ่ะ
ก็ฝากเอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยชม
ไม่เป็นถุงมือพี่แอนก็เป็นถุงมือย่าไม่ย่าก็
ไม่ใช่ของย่า
ป้าดา
ป้าดา ก็ฝาก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอฟซีทุกท่านนะคะ ช่วยชมคลิปนี้ดีขึ้นด้วยนะคะท่านผู้ชม
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวหญ้าไม่ช่วยเกี่ยวหรอกไปช่วยหามออกมาจากในป่า <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็